วันนี้พามาดู บุษบานะครับ บุษบาพารวย ออกดอกเต็มเลยนะครับ ดอกสีม่วงจางๆนะครับ สีม่วงจางๆสวยมาก สวยมากครับ สวยจริงๆครับผม บุษบาเนี่ย ถ้าเลี้ยงเป็นพุ่มทำเป็นกอที่สวยพุ่มกลมๆนะครับ พยายามที่จะตัดแต่ง ให้เป็นทรง ฟอร์มสวยๆนะครับ จะน่ารักมาก แล้วก็ ดอกก็จะสวยมาก นะครับ อันนี้ที่สวนเราเองนะครับผม อันนี้จะเป็นกอใหญ่มากเลยนะครับ ปกติแล้วใบของ บุษบานะครับ ใบของบุษบาเนี่ยจะเป็น ต้นไม้ ด่างนะครับ ด่างแล้วก็ ส่วนมากเขาจะขายเป็นต้นไม้แคระ นะครับ ใส่กระถางเล็กๆนะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คือจะทำเป็นทรงพุ่มกลมนะครับ ใส่กระถางใบใหญ่นะครับผม จะสวยมากครับ สวยมาก สวยมากจริง อันนี้ต้องคอยตัดแต่งรูปทรงเขาตลอดนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับผม เราตั้ง เป็นต้นตั้งแม่นะครับ ตั้งแม่พันธุ์นะครับ สวยมากครับ สวยมาก ดอกจะเป็นช่อสวยมากเลยครับ ช่อยาวนะครับผม เป็นช่อยาวๆเลย นะครับ สวยมาก แค่ใบเขาก็สวยมากแล้วครับเนี่ย เพราะว่าเขาเป็น ไม้ด่างนะครับ แค่ใบก็สวยมากแล้ว <laughs> แล้วดอกเขาไหมสีสวยมากเลย สีชมพูแบบ ชมพูจางๆ ม่วงจางๆอะครับ สวยมากนะครับผม การขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับผมส่วนมากจะ ตัดแล้วก็ปักชำนะครับ การขยายพันธุ์จะขยาย ง่ายมากๆเลยครับ มีใบฮาร์ปด้วย ใบฮาร์ปด้วย โอเคครับ คลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะครับ